แนวทางการพัฒนาของของบางประมุง อันนี้ต้องขออนุญาต นำเรียนนิดนึงนะครับว่า เทศบาลตำบลบางประมุงนี่ก็คล้ายๆอบตนะครับเป็นเทศบาลทั้งตำบลนะครับไม่มีอบต ก็โดยลักษณะจะเป็นพื้นที่ ค่อนข้างจะชนบทนะครับ จะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เป็น เป็นตำบลที่อยู่ใกล้ ใกล้เมืองที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรา เรามีพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างก็คือประมาณ สี่สิบ สี่สิบสอง ตารางกิโลเมตร นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรูปนิดหนึ่ง ไปไหนเอ่ย
ครับหน้าหน้าจอขึ้นแล้วครับท่าน
ขึ้นนะครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นสภาพพื้นที่ของของบางประมุงนะครับ
ขึ้นครับ
ด้านตะวันออกเราจะติดกับอำเภอเมืองและมีคลองนะครับ แล้วก็ด้านตะวันตกสุดแล้วเนี่ยจะเป็น เทือกเขาหลวงแบ่งกับลาดยาวแล้วก็อุทัยธานีทีนี้สภาพพื้นที่เราอ่ะเราจะใช้ประโยชน์ ซึ่งแตกต่างกันไปนะครับถ้าริมคลองก็จะเป็นเกษตรกรรมชนิดพืชสวนส่วนตรงกลางนี่ก็จะเป็นลักษณะของ การทำทำนานะครับแล้วก็ถ้าที่ลาดเชิงเขาก็จะเป็นทำไร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องต้องมามองเรื่องวิถีชีวิตของ ของตำบลเราก่อนนะครับ เราเรามองถึงเรื่องของปัจจัยที่ทำให้ ประชากรในตำบลมีรายได้ที่มั่นคงอันดับแรกเราต้องต้องจัดการเรื่องน้ำนะครับ เราจัดการเรื่องน้ำโดย พื้นที่ริมคลองเนี่ยไม่ค่อยเดือดร้อนนะครับจะจะเดือดร้อนเมื่อพื้นที่ทำนาใช้น้ำเยอะ นะครับเรามีระบบสูบน้ำเพื่อการชลประทานให้ แล้วก็พื้นที่ลาดเชิงเขาเนี่ย เราก็จะมีการโครงการขุดสระในแปลงนาหรือว่าแปลงไร่เพื่อฤดูแล้งเช่นไร่อ้อยเนี่ยพอตัดเสร็จตอนเมษาก็ไม่มีน้ำที่จะลดเพื่อจะให้การเจริญเติบโตเราก็ต้องมามองว่า จะหาน้ำให้เขายังไงก็ไปขุดเป็นเป็นแปลงสระขนาดเล็กไว้เพื่อจะให้ให้มีน้ำใช้ใน ในแปลงเกษตรกรรมเขานะครับเราก็ต้องมาจัดการร่วมร่วมกันกับคนในตำบลว่า คนที่อยู่ริมคลองก็กลัวว่า ทำนามากก็จะเอาน้ำไปเอาน้ำเอาน้ำไปทำนาหมดนะครับก็เราก็เคยเจอวิกฤตมาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการการที่เราจะสร้างให้ประชาชนในตำบล ในตำบลของเราเนี่ยมีรายได้ที่มั่นคงคือเราไม่สามารถทำให้เกษตรกรมีรายได้ ราคาพืชผลดีแต่ ปัจจัยเราคือถ้าทำนาสิบไร่ต้องเก็บเกี่ยวได้สิบไร่ นะครับทำอ้อย ห้าสิบไร่ก็ต้อง ได้ได้ประโยชน์ครบห้าสิบไร่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนที่สองเนี่ย เราเริ่มมองถึงถึงสิ่งแวดล้อมนะครับ จะเห็นว่าของเราเนี่ยพัฒนาไปไปพร้อมๆกันเนื่องจากว่า เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเป็นที่ทราบดีว่าถ้าเรา ถ้าเราสร้างสร้างเสร็จมันจะเห็นภาพชัดเจนในการเปลี่ยนแปลง แต่การที่จะดูแลเรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็ต้องต้องมีตามมานะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการน้ำเนี่ยเรามีทั้งขุดสระในแปลงนาทั้งทำธนาคารน้ำใต้ดินทั้งการจัดการเรื่องน้ำในคลองบางประมุงเพื่อ ไม่ให้เกิดวิกฤตในการที่จะจัดสรรร่วมกันประโยชน์ร่วมกันนะครับอันนี้เป็นเป็นแนวทางที่เราค่อยๆทำมา ส่วนใน ในอนาคตนะครับ เทศบาลบางประมุงเนี่ยอยากอยากทำให้เมืองของเราเนี่ยเป็นเมือง สุขภาวะดีนะครับ ซึ่งตอนนี้เราพยายามจะก้าวเดินก้าวเดินไป หลายๆปัจจัยนะครับคำว่า เป็นที่ทราบดีนะครับความหมายก็อยู่ในบนหน้าจอว่าเราจะต้องมี คุณภาพที่ดีทุกมิตินะครับคนที่อยู่ก็จะมีความสุขด้วยนะครับ อันนี้พื้นที่เรานะครับ ตัวชี้วัดเนี่ยจะมีโดยที่ผมศึกษามาก็จะมีอยู่อยู่เก้าด้านนะครับถามว่าเราก็ต้องเริ่มทำหลายๆส่วนทุกข้อเนี่ยเราทำหมดเพียงแต่ว่าบางข้อจะทำได้มากได้น้อยนะครับเช่นเอาของมารีไซเคิลนะครับขวดน้ำพลาสติกดีถาดก็ดีและที่สำคัญนะครับ การจัดการเรื่องการคัดแยกขยะนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือที่รู้สึก ได้รับความร่วมมือได้ดีก็คือโครงการ เทศบาลปลอดโฟมนะครับ ทุกร้านค้าในเทศบาลจะไม่มีการใช้ ภาชนะที่ทำมาจากโฟมนะครับตลอดประมาณสิบปีที่ผ่านมานะครับ ก็อันนี้เป็นการจัดการเรื่องของ วัสดุเหลือใช้นะครับที่เราเอามารีไซเคิลนะครับอันนี้อันนี้เป็นข้อหนึ่งข้อที่สองเนี่ยเราจัดกิจกรรมต่างๆซึ่ง เป็นไปตามประเพณีก็ดีนะครับเพื่ออนุรักษ์ไว้ให้สำหรับคนรุ่นหลังแล้วก็มีปราชญ์ชาวบ้านเพื่อสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ สำหรับด้านที่สามนะครับ เป็นการส่งเสริมสถานที่เป็นธรรมชาติ อย่างที่นำเรียนก็คือด้านตะวันตกเนี่ยของเราจะติดกับเขาหลวงก็ในฤดูในฤดูนะดูฝนเนี่ยจะมีมีฝนตกแต่ว่าถ้าช่วงฤดูแล้งก็ก็จะหมดมันก็จะหมดไปซึ่งทุกวันนี้เราก็พยายามจะฟื้นฟูเรื่องของป่าในวนอุทยานร่วมกับสำนักบริหารหรือที่สิบสองอยู่นะครับ ด้านที่สี่นะครับอย่างที่เราบอกก็คือเรื่องอาหารปลอดภัยเนี่ยนอกจากเราเป็นเทศบาลที่ปลอดโฟมแล้วนะครับเรื่องของ พิษภัยจากการใช้ ใช้โฟมนะครับซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งโดนความร้อนต่างๆเราก็ลดน้อยลงไปแล้วนะครับส่วนที่สองเนี่ยเรามีการตั้งกลุ่มกสิกรรมไร้สารพิษนะครับ ประมาณสิบสี่ครัวเรือนโดยใช้พื้นที่ว่างเปล่าปรับปรุงสภาพดินนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่นำร่องเพื่อจะขยายผลในอนาคตต่อไปเพื่อให้ ให้ให้เทศบาลตำบลมีแหล่งอาหารที่ปลอดภัยนะครับ ด้านที่ห้านะครับก็อย่างที่บอกนะครับมีมีกลุ่มธุรกิจเพื่อ สังคมนะครับก็มีกลุ่มกสิกรรมนะครับ แล้วก็มี เดี๋ยวขออนุญาตปิดนิดนึงนะครับ มี จากโรงเรียนผู้สูงอายุนะครับที่นำวัสดุจากขวดน้ำมาทำก็ดีนะครับภาชนะจากกาบไผ่ก็ดีกาบหมากก็ดีนะครับมามามาใช้ประโยชน์ ด้านที่หกนะครับ ก็พยายามสนับสนุนให้ ชุมชนเรามีพื้นที่กว้างเนี่ยแต่ละชุมชนหลักก็จะมีสนามกีฬาโดยของเทศบาลตำบลบางประมุงเนี่ยจะเป็น จะเป็น center นะครับโดยขอใช้พื้นที่จากป่าไม้นะครับในการพัฒนาเพื่อให้เพื่อให้ เรามี มีแหล่งออกกำลังกายและที่กำลังจะเริ่มทำก็คือจะทำ สวนสาธารณะ คล้ายๆกับ อุทยานสวรรค์หรือหนองสมบูรณ์ของเทศบาลนครนะครับซึ่งจะตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของเทศบาล ด้านที่เจ็ดนะครับเรามีกลุ่มต่างๆที่จะเป็นจิตอาสาใน ในชุมชนของของเรานะครับ ก็ นี่ที่ที่เราทำร่วมกันก็ไม่ใช่เช่น กลุ่ม กลุ่มแปลงผักก็ดีนะครับกสิกรรมไร้สารพิษนะครับมีกลุ่มป้องกันไฟป่าเนี่ย อันนี้อันนี้เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเข้มแข็งอีกกลุ่มหนึ่งที่ช่วยการทำแนวกันไฟป้องกันไฟป่าให้ให้เราได้ได้เยอะปกติเนี่ยจะเกิดทุกปีนะครับปีหลังๆมาเนี่ยน้อยน้อยครั้งที่จะเกิดนะครับผม มีแหล่งเรียนรู้นะครับแหล่งเรียนรู้ก็จะเป็นเรื่องของการคัดแยกขยะที่ต้นทางก็ดีกลางทางก็ดีนะครับของเทศบาลแล้วก็ แปลงกสิกรรมนะครับ ที่ให้เด็กๆในพื้นที่มามาเรียนรู้การใช้ ใช้หลักในการที่ปลูกผักและไร้สารพิษเพื่อประโยชน์ในอนาคตของพวกเขานะครับ ด้านที่เก้านะครับอันนี้ก็ส่วนอีกสำคัญก็คือการป้องกันและดูแลความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟสาธารณะในจุดเสี่ยงก็ดีกล้อง ซี ซี ที วี นะครับของบางประมุงนี่มีอยู่ประมาณสามสิบหกจุดนะครับตามเส้นทางหลักตามทางแยกต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นการฝึกอบรมทบทวน นะครับป้องกันบรรเทาสาธารณภัย แล้วก็ ซ้อมแผนร่วมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนต่างๆนะครับอันนี้เป็นเป็นแนวทางที่ ที่เราคาดคาดคาดหวังว่า เมืองที่เราอยู่ใกล้เทศบาลนครเนี่ยจะเป็นเมืองที่น่าอยู่อีกเมืองหนึ่งที่ซึ่งผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย เมืองของบางประมุงเนี่ยจะเป็นแหล่งบ้านที่สองของของ คนที่เกษียณก็ดีหรือคนที่อยากจะมีบ้านที่ไว้พักผ่อนที่ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีอากาศดีมีความปลอดภัยอันนี้อันนี้เป็นแนวแนวทางหรือแนวแนวคิดที่จะ ดำเนินการในในส่วนที่ พัฒนาตำบลของบางประมุงให้เป็นเป็นเมืองน่าอยู่แล้วก็เป็นเมืองที่จะรองรับ ประชากรในอนาคตนะครับจะเป็นลักษณะ บ้านหลังที่สองเนื่องจากว่าเราห่างจาก ตัวเทศบาลนครประมาณสิบห้านาทีเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ก็เป็นแนวคิดที่ที่อยากจะพัฒนา เทศบาลตำบลบางมุงให้ได้ตามแบบที่นำเสนอครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผมเอ่อ
ขอบพระคุณค่ะท่านนายกค่ะค่ะ ก็ฟังที่ท่านนายกนะคะดูสิ่งที่ท่านนายกนำเสนอก็ นะคะเข้ากับเมกะเทรนด์ทั้งสิ้นเลยนะคะท่านนายกค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารปลอดภัยนะคะซึ่งวันนี้ใครๆก็บอกว่าใครที่ทำอาหารปลอดภัยเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่มีความได้เปรียบเชิงแข่งขันเพราะท่านกำลังเปลี่ยนบทบาทของท่านละนะคะจากผู้ที่เป็นผู้ที่ถูกต่อรองใช่ไหมคะแต่ผู้ที่ผลิตอาหารปลอดภัยเนี่ยจะเป็นผู้ที่จะต้องคนอื่นต้องต่อเรียกว่าท่านเป็นผู้ต่อรองละนะคะผมคิดว่านี่คือตัวที่สำคัญการมีพื้นที่ สีเขียวใช่ไหมคะการมีเรื่องของ ขยับให้เป็นทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น reduce reuse recycle นะคะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแต่วันนี้อาจจะ มามองต่อใช่ไหมคะว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ move ต่อว่า product ใช่ไหมคะให้เป็น product ด้วยให้เป็น อะไรอ่ะสินค้าด้วยนะคะพูดถึงเรื่องของ low carbon เมืองคาร์บอนต่ำอะไรต่างๆแบบนี้ท่านอยู่ในเทรนด์ทั้งสิ้นเลยแม้กระทั่งความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินก็ขอบคุณท่านนายกนะคะเราก็คาดหวังนะคะท่านนายกขาว่าการบรรลุเมืองสุขภาวะนะคะแปดเก้าประการที่ท่านนายกนำเสนอนะคะก็เป็น บทบาทของภาคีเครือข่ายต่างๆรวมทั้ง ไม่ว่าจะเป็น มูลนิธิส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ภาคเอกชนและก็เครือข่ายมหาวิทยาลัยต่างๆจะร่วมสนับสนุนให้สิ่งที่เป็นเป้าหมายนะคะเป้าประสงค์ของท่านนายกเนี่ยบรรลุได้ก็กราบขอบพระคุณท่านนายกบางประมงนะคะ
ครับ ขอบคุณครับครับ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
ครับเอ่อขออนุญาตครับท่านนายกมีเวลาอีกสักหนึ่งถึงสองนาทีครับเอ่อเมื่อกี้ท่านนายกกล่าวว่าเทศบาลตำบลบางบำรุงเนี่ยเป็นบ้านหลังที่สองแบบนี้ครับแสดงว่ามีฐานข้อมูลของกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ
อ่าไม่ใช่เป็นอ่าประมาณอย่างนั้นนะฮะพวกอ่าต้องบอกว่าคนที่ใกล้เกษียณคนที่เกษียณก็เริ่มจะมา ซื้อที่ดินนะครับเพื่อเป็นทำสวนบ้าง เริ่มจะปรับ การใช้ชีวิตในอนาคตของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายรายมากขึ้นเราก็มองว่า ถ้าเราทำเมืองปลอดภัยเมืองที่สามารถอยู่ดีมีสุขเนี่ยก็ก็เป็นอาจจะทำให้เป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับและเป็นทางเลือกสำหรับคนคนที่อยู่ต่างท้องถิ่นเข้ามาอยู่ในในพื้นที่เราโดยเฉพาะยิ่ง พื้นที่ริมคลองเนี่ยต้องบอกว่า เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับแทบ หลายส่วนเลยเนี่ยจะเป็น เป็นเขาเรียกเปลี่ยนมือไปในในส่วนของราคาที่ดินก็จะอัพแพงขึ้นเป็น สิบปีกว่ามานี้ถ้าถ้าที่ริมคลองเป็นสิบเท่าตัวอย่างเงี้ยครับ